สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ท่านผู้ชมนั้นชอบหนังฮีโร่เรื่องไหนที่สุดครับผม หนังฮีโร่เรื่องไหนนั้นประทับใจท่านผู้ชมที่สุด มาฟังคำตอบของชาว Comic World กันเลยดีกว่า ว่าหนังฮีโร่เรื่องไหนนั้น จะทำให้เขาตราตรึงใจที่สุดครับ คนแรกเลย X-Men Day of Future Past ครับ พอบิงสวยดีคืออะไรเนี่ย ตัวละครสวยมึงเลยชอบงั้นเหรอหนังฮีโร่มีต้องมากมายไอ้ Black Widow ก็สวยนะมึงไม่ชอบเหรอ Iron Man สาม ครับผม เพราะตอนที่ผมดูเนี่ยเน็ตดีแล้วไม่กระตุกเลยดูได้ลื่นครับผม คือแสดงว่าไอตอนที่ดูภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยเน็ตยังห่วยใช่ไหมแบบดูไปดูมากระตุกไปกระตุกมาต้องไปกด pause มั่งรอมั่งอะไรอย่างนี้ คือพอภาคสามมาแม่อัพเน็ตให้อย่างเงี้ยเหรอ แม่แบบเฮ้ยภาคสามมาแล้วลูกเดี๋ยวแม่อัพเน็ตให้เองอะไรแบบนี้เหรอ <laughs> ดูตลกอะต่อกันเลยดีกว่าครับผมบุปผาอาริกาโตะครับ คือบ้านมึงนี่เรียกหนังฮีโร่ใช่ไหมตอนเด็กๆนี่แม่เผลอทำตกปะเนี่ยลูกฮะต่อเลยดีกว่าครับผมอะไรของแม่ก็ไม่รู้โหคนนี้นี่เรื่องเดียวกับผมเลยหนังเรื่องโปรดเรื่องเดียวกันเลยกัปตันอเมริกาสอง The Winter Soldier ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโปรดที่สุดของผมเลยเพราะผมชอบมากไอฉากบักกี้กับกัปตันเนี่ยผมชอบที่สุดแล้วชอบกว่า Civil War ชอบกว่า Avenger อีกโอ้โหผมชอบเรื่องนี้ที่หนึ่งในใจเลยโอ้โหเรื่องนี้นี่ผมต้องยอมรับเลยครับว่าผมไม่เคยดูแต่มันอาจจะสนุกก็ได้นะลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับเพราะหมัดสายฟ้าหมัดสายฟ้ามันคือท่าไม้ตายของลูกผู้ชายพันธุ์ดีใช่ป่ะคือไม่เคยดูก็ต้องขออภัยด้วยนะตรงเนี้ยช่างมันช่างมันต่อกันเลยชอบ Ant-Man ครับเพราะตัวเล็กดีทำอะไรก็สะดวกทำอะไรงั้นเหรอทำอะไรสะดวกสะดวกเนี่ยฮะไปแอบดูคนหรือแอบเข้าไปที่ไหนสักที่อย่างนั้นเหรอฮะไม่ได้คิดลึกนะใครคิดลามกนี่แสดงว่ามึงลามกแหละกูไม่ได้คิดลึกเลยทั้งสิ้นต่อกันเลยดีกว่าชอบ Iron Man สามครับผมพอได้เห็นโทนี่บ้านบึ้มคืออะไรวะมึงโรคจิตปะเนี่ยเห็นบ้านระเบิดแล้วชอบอะไรอย่างงี้มึงไปดูแบบพวกอเวนเจอร์อะไรอย่างงี้ดีกว่าป้าแบบเอเลี่ยนมาถล่มทั้งเมืองบึ้มทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่าจะบึ้มมากกว่านะหรือต้องเป็นบึ้มเฉพาะไอ้โทนี่สตาร์คเท่านั้นก็ไม่รู้ช่างมันต่อเลยดีกว่าครับผมหนังเดอะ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 อัดตูดพี่มีเรื่องนี้ที่ไหนวะมึงบ้าหรือเปล่ามันไม่มีเว้ยต่อกันเลยดีกว่าไอ้นี่ก็บ้าพอกันครับผมไอ้ศุกร์สิบสามเนี่ยมึงดูยังไงเป็นหนังฮีโร่วะแม่งกูเห็นมีแต่ฆาตกรโรคจิตฆ่าคนทั้งเรื่องนี่ตอนเด็กๆแม่ให้กินหญ้าหรือกินข้าววะเนี่ยฮะโอ้โหคนถัดไปนี่พูดได้เจ็บใจมาก Age of Ultron ครับแต่ชอบเรียกว่า Age of ไอ้กากครับผมเพราะว่าแบบ Ultron ในหนังเนี่ยมันห่วยมากครับแต่ในแบบ comic แม่งทำมาอย่างเทพโคตรโคตรเทพหนังนี่ทำซะกากเลยอะไรแบบนี้อีนี่นี่มึงเป็นใครเนี่ยฮะ Guardian of the Galaxy สอง ผมก็อ่านแล้วก็งงอยู่ตั้งนานครับมันมีด้วยเหรอวะมันออกแล้วเหรอวะเรื่องเนี้ยไอ้นี่มันก็บ้าครับเขียนมาต่อเนี่ยผมข้ามเวลาไปดูมาก่อนโอ้โหเอาซะกูงงอยู่ตั้งนานเลยอีห่า X-Men Origin ครับชอบ Deadpool เวอร์ชันนั้นตลกดีคือตลกยังไงวะ Deadpool เวอร์ชันใหม่ตลกกว่าตั้งเยอะ Deadpool ที่โดนเย็บปากก็เหมือนแบบซามูไรที่ไร้ดาบครับผมทำอะไรไม่ได้หมดเอกลักษณ์หมดเสน่ห์ไปหมดเลยเนี่ยโถคนต่อไปนี่น่าสงสารครับเซนทรีมาเมนเองเลยไม่ชอบสักเรื่องอ่ะเพราะไม่มีกูสักเรื่องเลยน่าสงสารจริงๆวันหนึ่งอาจจะมีมึงอยู่ก็ได้นะตั้งใจรอเขาไว้อย่าเพิ่งหมดหวัง โถไอ้นี่นี่บ้านมึงรวยนะกับบ้านมึงพิมพ์แบงค์ไว้เนี่ยฮะ ทุกเรื่องครับเพราะเข้าไปตากแอร์เฉยๆ มึงนอนตากแอร์อยู่บ้านก็ได้ ไม่มึงไม่อยากเสียเงินก็ไปเซเว่นก็ได้ได้ตากแอร์เหมือนกัน โอ้ยเรื่องนี้ผมก็ชอบครับสไปเดอร์แมนสามเป็นภาคที่สนุกที่สุดในช่วงนั้นเลย ผมชอบตอนไอฉากสไปเดอร์แมนมันร่วมกับไอ้กรีนกอบบินไอที่มันเป็นลูกของกอบบินอ่ะมาสู้กับพวกแซนแมนกับวีนอมอ่ะหูชอบมากฉากนั้น เอ๊ะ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 เดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรเนี่ยจันดาราแม่เบี้ยผู้หญิงห้าบาทน้ำมันพายชูหนังฮีโร่ยังไงวะนี่คืออะไรเนี่ยฮีโร่บนเตียงหรือเปล่าโอ้โหสู้กันบนเตียงทั้งวันทั้งคืนเลยร้องแบบโอดโอยกันอาอาเอเอทั้งคืนเลยแหมแม่งสิบแปดบวกชิบหายอันนี้ ต่อไปนะครับผมคือแบบอะไรที่ดีที่สุดแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่หนังแต่มันเป็นรายการที่ดีที่สุดแล้วครับผม Comic World ครับเพราะชอบมากๆเด็ดจริงๆครับรายการนี้ใครไม่ดูนี่โคตรพลาดนะครับและนี่นะครับก็คือคำตอบของชาว Comic World นั่นเองครับผมว่าเขามีหนังเรื่องโปรดคือเรื่องอะไรกันแน่ ทีนี้นะครับผมเรารู้หนังเรื่องโปรดกันไปแล้วคำถามครั้งต่อไปก็คือหนังเรื่องไหนหนังฮีโร่อะไรเนี่ยที่มันแย่ที่สุดในสายตาของท่านผู้ชมครับและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมอย่าลืมตอบคำถามกันมาเยอะๆนะครับและก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ